หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่คือการสามเซตห้าหกเจ็ดสองสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
สามสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหก
เจ็ดไปด้านข้างหนึ่งสองสามสี่
ห้าและหก
เจ็ดสอง
แปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
เก้าแตะเก้าแตะทุกเก้าแตะเก้าแตะเก้าแตะ
เก้าแตะ
เรียกถูกนะเก้า
เก้าแตะเก้าแตะ
เก้าแตะเก้าแตะนึกสภาพเก้าแตะเก้าแตะด้วยแตะไหนแตะตรงไหน แตะข้างเท้าข้างในอ่ะแตะนะครับแตะ
เวลายกแขนขึ้นดึง
ไม่ลากไปกระแทก
เวลายกแขนขึ้นดึงซี่โครงขึ้นด้วยกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวมันถึงจะเปลี่ยนแปลง มันถึง shape up
แตะ เก้าแตะ ย่อนิดนึง
แขนอย่าเอามาพาด
แตะอ่ะ
คนที่สาม แขนอย่าเป็นอัมพฤกษ์ แขนมีชีวิต
ควบคุม หมายถึงควบคุม
เสื้อสีแดงไม่ถูกดูแขนจะก้อยถีบกลางสวยๆปีกที่แดงอ่ะ เสื้อสีแดง
ทุกท่าต้องทุกทุกท่าต้องเช็คสวยนะข้างบนแขนเราเป็นยังไงลำตัวเราเป็นยังไงขาเป็นยังไงสาม
เบา หนึ่งสองสามเส้น
เก้า แตะ
สองสองสามสี่ แขนแบบที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ด สองสอง
สี่ห้า
แขนแบบที่สองเออสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
สองสอง
สามสี่ห้า
แขนแบบที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหก
เที่ยวสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เที่ยวที่สอง
สองสองสามสี่ห้าหก
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหก
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดินหน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เที่ยวสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดเริ่มหนึ่ง
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปก่อนนะครับห้าหกเจ็ดเริ่มหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสองสามสี่ห้าหกเปลี่ยนห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหก stop โอเคเยี่ยมโอ้แถบแถบเยี่ยมไปหันนะครับ
มือคมมือคมมือเฉียบ
สวยๆนะครับ เรียบ ดูกันนะครับห้าหกเจ็ดเริ่มหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สวยมาก
สองสองสามสี่ห้าหก
เปลี่ยนห้าหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหก
หยุดโอเคได้หันครับโอ้เยี่ยมมากครับ
ขออนุญาตนิดนึง
ท้ายก่อนครับห้าหกเจ็ดเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดที่สองสองสองสามสี่ห้าเปลี่ยนทางขวา
แปด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดโอเคเยี่ยมมากหันมาด้านนี้ครับโอ้เก่งมากตบมือให้ตัวเอง โอเคนะครับตอนนี้